ครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับ มา ใส่บ่วงครับมาต่อลองต่อนกเบิ่งครับ เอาบ่ได้ออกล่าดนนะครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ มันบ่มันก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับการหาอยู่หากิน เบิ่งไม้ครับ แต่ลมตกแล้วครับ เป็นตาเขาอยู่ครับฝนก็บ่ตกดนแล้วครับ จังว่าบ่ได้ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละลอง ลงไปเปิดนี่นะครับไม้ที่เขายิงนกเป็ดนะครับ ไปลงคลิปดนละ อุปกรณ์เขาครับ นกปลอมก็ ดามขาจนอันนี้แหละครับ หลุดครับ มันถืกแล้วมัน ก็ยังขามันดื้อๆมันสั่น บ่วงออกจากขามันครับ โอ้ย นี่ ตัวนี้ครับถืก แสดงว่าอันตัวเดือยนี่บ่มี ประโยชน์ครับ อันตัวเดือยล็อกบ่ให้มันหลุดนี่ครับ แต่มันกรีดเกะกะซื่อๆครับ โอ้ย ไม้แบบดีครับ มันสั่นออกเลย มาลุ้นเบิ่งไม้มาครับ มืดตึบแล้วครับ แม่บ่เห็นเลย บึกสองไม้ครับ ต่อสองไม้ ข้าแต่บ่วงของครับ ของน้ำอันตัวเดือยนะครับเดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่งครับ บุรีครับขีดเกะกะ นี่ครับ หน่อยๆนะครับ นี่ อยู่กลางผมนี่ครับ มันกรีดเกะกะครับมันกันนกรุดบ่ได้ดอกครับ จังได้กับกันบ่ได้แน่นอนนะ กรีดครับเวลาดึงออกมันของกัน กับสายนี่ครับสายนี่มันยาวครับ เห็นบ่มัน ก็มาในนี่ พี่ FC ถ้าพี่ FC ท่านใดถ้าซื้อก็เบิ่งเด้อครับเด้อนี่ใหญ่มันยาวแห้งตัวนี้ หรือว่าสิซื้อมาเฮ็ดใหม่ ก็แนะนำว่าบ่ต้องซื้อครับ หาเจ้าได้ดีๆครับ ตัวนี้บ่มี ประโยชน์บ่ได้ประโยชน์จากมันเลยครับนี่ แต่มันสิหลุดมันก็หลุดคือเก่าเฮ็ดให้เฮาช้า มาแต่เว้นเดี๋ยวต่อนกสองหม้องครับ โอ้ย เอาจังพอกันคลิปใหม่ครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณครับ ฝากทีมฝากปากันเด้อ FC เอ้ย สบายดีสุขคนครับ สวัสดีครับนกก็ยังห้องเสืออยู่ครับ โอ้